วุฒิโยนกระเป๋าเป้ใบเก่าไปเบาะหลังก่อนจะปิดประตูรถเสียงดังเขาเงยหน้ามองท้องฟ้าเที่ยงวันของวันหยุดยาวอากาศร้อนอบอ้าวจนพื้นถนนสะท้อนแสงระยิบไอร้อนลอยพวยพุ่งพุ่งจากฝากระโปรงรถอย่างไม่มีทีท่าว่าจะลดลงง่าย ฮ่าฮ่า เขาเบื่อการนั่งรถทัวร์เบื่อการรอคิวที่ยาวเหยียดเบื่อแม้กระทั่งการเดินทางอ้อมไกล ที่ใช้เวลาหลายชั่วโมงเพียงเพราะต้องเลี่ยง เส้นทางอาถรรพ์ ตามคำพูดของแม่ วันนี้เขาตั้งใจแล้วว่าจะกลับบ้านให้เร็วที่สุดเลยเลือกขับรถเอง และเลือกใช้ทางหลวงสายสามหนึ่งเจ็ดแปด เส้นทางเลี่ยงเมืองที่คนในจังหวัดมักเตือนกันว่า อย่าใช้คนเดียวตอนขากลับถ้าไม่อยากมีคนนั่งมาด้วย เขาคำเบาๆกับประโยคนั้นมันฟังดูงมงายไม่สมกับยุคที่ใครๆก็มี จี พี เอส ติดตัวไม่สมกับเวลาที่รถคันนี้เพิ่งเปลี่ยนล้อใหม่และน้ำมันเต็มถัง เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มในลำคอรถวุฒเปิดเพลงเบาๆขับผ่านแยกไฟแดงสายหลักแล้วเลี้ยวเข้าถนนสายเล็กที่ทอดยาวลึกไปในพื้นที่โล่งเปลี่ยวไม่มีร้านค้าไม่มีป้ายโฆษณามีเพียงทุ่งหญ้าข้างทางที่โบกไหวตามแรงลม ไม่กี่กิโลเมตรแรกทุกอย่างก็เป็นไปอย่างราบรื่นรถน้อยทางโล่ง และไม่มีด่านตรวจใดๆ จนกระทั่งเขาขับเลยหลักกิโลเมตรที่สิบสี่ไปเพียงไม่กี่นาที ฝั่งซ้ายมือของเขามีศาลเล็กๆตั้งเรียงรายอยู่ริมถนนบางหลังเก่าโทรมบางหลังใหม่เอี่ยมแต่ฝุ่นจับหนาเตอะ แต่สิ่งที่สะดุดตาคือป้ายไม้ผุๆที่เขียนไว้ด้วยลายมือว่า ขับช้าศพอยู่ข้างทาง วุฒิขมวดคิ้วก่อนชะลอรถเล็กน้อยแล้วเหลียวหลังมอง ในพุ่มไม้ข้างป้ายนั้นมีร่องรอยดอกไม้วางกองไว้และกรวดน้ำที่แห้งเหือดไปแล้วเป็นวงคราบอบนดิน เขาเริ่มรู้สึกหนึบหนับที่ฝ่าเท้าเหมือนเบรกเท้าเริ่มหนักขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ เมื่อมาถึงโค้งถัดไปเขาเห็นรอยล้อรถปาดยาวไปถึงไหล่ทางมีคราบยางดำๆฝังอยู่กับผิวถนนและไม่ห่างกันนักมีรอยเศษ กระจกแตกกระจายที่ดูเหมือนถูกเก็บไม่หมด คงเกิดอุบัติเหตุเมื่อไม่นานมานี้เขาพึมพำกับตัวเอง แต่เมื่อเขาขับเลยไปอีกนิดก็เริ่มเห็นภาพแบบเดียวกันอีกครั้ง รอยยางเบรกรอยกระจกรถเขาแล่นผ่านอีกศาลเล็กที่ตั้งอยู่ตรงเนินก่อนถึงโค้ง ภายในศาลมีพวงมาลัยดอกดาวเรืองเหี่ยวเฉาไฟแดงกระพริบที่ตั้งไว้สำหรับเซ่นไหว้ดับสนิทแต่ดูเหมือนถูกเปิดไว้ก่อนหน้านี้ไม่นานเพราะขั้วหลอดยังร้อน เขาขับต่อไปด้วยความรู้สึกประหลาดบางอย่างความเงียบเริ่มคืบคลานเข้ามาเพลงในรถที่เคยเปิดคลอเบาๆกลับฟังแล้วรู้สึกอึดอัดขึ้นทุกทีเหมือนเสียงดนตรีหลอมรวมกับเสียงลมที่ลอดเข้ามาทางหน้าต่างแล้วแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบเบาๆที่ฟังไม่รู้เรื่อง เมื่อมาถึงหลักกิโลเมตรที่สิบเก้าวุฒิเห็นป้ายไวนิลขึงอยู่บนรั้วเหล็กเก่าข้างทางเขาชะลอรถอ่านด้วยความสงสัย ขอให้ผู้ที่ผ่านเส้นทางนี้ปลอดภัยและไม่ถูกพาไปด้วย เขาเหยียบคันเร่งเพิ่มอีกหน่อยเพื่อเร่งให้ถึงทางแยกที่ตัดกลับเข้าเส้นหลักโดยเร็วแต่ใจกลับวิววิวอย่างบอกไม่ถูก ไม่ใช่เพราะกลัวผี แต่มันรู้สึกเหมือนมีใครนั่งอยู่เบาะข้างๆทั้งที่เขายังไม่ได้แวะรับใครขึ้นรถเลยตั้งแต่ออกจากกรุงเทพ วุฒิขับผ่านโค้งหนึ่งในเส้นทางที่เขาคุ้นเคยแม้ว่าจะไม่มีรถคันอื่นแล่นไปมาบนถนนเส้นนี้เลยก็ตามท้องฟ้ายามเย็นเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มอ่อนสะท้อนแสงยามเย็นจากภูเขาไกลๆที่มองเห็นได้ผ่านกระจกหน้ารถเสียงเพลงจากวิทยุในรถยังคงดังคลอไปตามจังหวะของการขับเคลื่อน แต่แล้วในช่วงที่เขากำลังตั้งใจขับไปอย่างเงียบสงบก็มีบางสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้น เหมือนมีอะไรบางอย่างยืนอยู่ข้างถนน วุฒิเบรกเบาๆเมื่อเห็นเงาคนยืนอยู่ริมถนนข้างหน้าเขาหยุดมองไปยังทางเลี้ยวก่อนที่เขาจะหันกลับไปมองในกระจกอีกครั้งแต่สิ่งที่เขาเห็นกลับไม่เหมือนเดิม ไม่มีใครยืนอยู่ที่ริมถนนนั้นแล้ว ร่างที่เขาเห็นแวบแรกนั้นหายไปในพริบตาเหมือนมันไม่เคยมีอยู่ตรงนั้นเลยวุฒิรู้สึกเหมือนกำลังมองไปที่ภาพเบลอๆที่ไม่ชัดเจนในบางจังหวะแต่มันก็ยังคงลางๆอยู่ในใจ เขาผลักคันเร่งให้รถขับเคลื่อนไปอีกสักหน่อย แต่พอขับไปถึงโค้งต่อไปเสียงวิทยุก็เริ่มหายไปอย่างประหลาดเงียบราวกับไม่มีคลื่นวิทยุอยู่เลยวุฒิตัดสินใจปรับตั้งคลื่นใหม่ แต่มันก็ยังไม่มีเสียงใดๆดังขึ้นเลย แปลกแล้วเครื่องก็ไม่น่าจะมีปัญหานี่นาเขาพึมพำเบา ฮ่าฮ่า เขาหยุดรถข้างทางเพื่อเช็ควิทยุและเครื่องยนต์ซึ่งก็พบว่าไม่มีอะไรผิดปกติจึงตัดสินใจขับต่อไปแต่ในระหว่างที่เขากำลังจะกลับขึ้นรถนั้นเอง เขาได้ยินเสียงบางอย่าง มันเป็นเสียงฝีเท้าก้าวเบาๆอย่างคนเดินแต่ไม่มีร่างกายให้เห็น วุฒิหันไปมองข้างทางอย่างตกใจแสงไฟจากรถของเขากระทบกับพุ่มไม้ และทางเดินเล็กๆที่ข้างทางไม่พบอะไรนอกจากความเงียบสงบ และแสงไฟสีเหลืองจากหลอดไฟหน้ารถ เขาไม่รู้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้เป็นแค่การคาดเดาหรือเขากำลังประสบกับอะไรที่เหนือการควบคุมแต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้ก็คือเขากำลังเริ่มรู้สึกถึงความไม่แน่ใจในเส้นทางนี้มากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ไม่ต้องรอให้มันเกิดขึ้นต่อไปวุฒิตัดสินใจขับออกไปจากโค้งนั้น ด้วยความเร็วเล็กน้อยแต่ก็ยังกังวลว่า เขากำลังถูกอะไรบางอย่างตามติดอยู่เขากวาดตามองรอบรถเหมือนจะหาอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ ต้องรีบไปให้ถึงทางแยกเร็วๆเขาคิดในใจ แต่ในช่วงเวลานั้นเองเขาได้ยินเสียงเบาๆจากทางด้านหลังรถ เสียงถอนหายใจที่ไม่เคยมีมาก่อน ใครเขาหันกลับไปมองทันที แต่ก็ไม่พบอะไรเลยนอกจากความมืดที่เริ่มเข้ามาครอบคลุมถนนเส้นนี้อย่างเงียบ ฮ่าฮ่า เมื่อเขาขับผ่านโค้งไปแล้วเสียงนั้นก็หายไปราวกับมันไม่เคยมีอยู่ตั้งแต่แรก เขาคิดว่าอาจเป็นแค่ความรู้สึกหรือแค่จินตนาการที่เกิดขึ้นจากความเหนื่อยล้าแต่ก็ยังรู้สึกได้ว่าบางสิ่งที่เขาพบในคืนนี้กำลังจะตามมา ทันทีที่เขามาถึงจุดที่เคยมีอุบัติเหตุครั้งใหญ่ เขาไม่รู้ว่าอะไรที่รอเขาอยู่ที่นั่นแต่เขาเริ่มรู้สึกว่าความรู้สึกที่ไม่สบายใจนั้นกำลังทวีขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เสียงวิทยุที่หายไปกลับมาใหม่แต่คราวนี้มันไม่ได้เป็นเพลงที่เขาคุ้นเคยเสียงพูดในวิทยุแทรกเข้ามา ตรงนี้ช่วยฉันด้วย คำพูดที่ฟังเหมือนจะขอความช่วยเหลือดังแทรกเข้ามาในหูวุฒิเบิกตากว้างคิดว่าตัวเองอาจจะได้ยินผิดแต่เสียงนั้นกลับดังชัดเจนยิ่งขึ้นจนเขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง เขากำลังถูกตามติดจากบางสิ่งหรือบางคน วุฒิรู้สึกว่าการเดินทางกลับบ้านในครั้งนี้กำลังจะกลายเป็นฝันร้ายที่ยากจะหลีกหนีเมื่อเขาขับผ่านจุดเดิมที่เห็นภาพประหลาดในคืนก่อนความรู้สึกหนาวเย็นจากเสียงในวิทยุก็ยังตามหลอกหลอนเขามาตลอดทาง วันนี้ท้องฟ้ากลับเคลือบคล้อยไปในสีเทาเขายิ่งขับเร็วขึ้นพยายามไม่ให้ความรู้สึกกังวลที่เริ่มเพิ่มขึ้นตามเส้นทางมาขัดขวางความคิดเขามองไปยังป้ายถนนที่บ่งบอกระยะทางอย่างไม่สนใจสัญญาณ จี พี เอส ที่บอกว่าเขาใกล้ถึงปลายทางแล้วยังไม่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้น แต่จู่ๆเขาก็รู้สึกว่ารถมันหนักขึ้นเหมือนมีอะไรบางอย่างมาเพิ่มน้ำหนักให้กับมัน วุฒิมองกระจกหลังรถแต่ก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติรถยังวิ่งได้อย่างราบรื่นไม่มีสัญญาณที่บ่งบอกถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นแต่วุฒิก็รู้สึกเหมือนว่าเขาไม่ได้ขับรถอยู่คนเดียว การเดินทางครั้งนี้เริ่มยาวนานเกินไปแล้ว เขาหันกลับมามองกระจกหลังอีกครั้งอย่างไม่รู้ตัวและคราวนี้ก็เห็นสิ่งที่ทำให้เขาหวาดกลัวจนแทบไม่อยากหันกลับไปมองอีกเลย เบาะหลังของรถเขามันยุบตัวลงอย่างเห็นได้ชัดเหมือนมีคนกำลังนั่งอยู่ที่นั่นแต่เขากลับไม่เห็นใครเลย กลิ่นแปลกๆลอยเข้ามาผสมกับอากาศในรถราวกับกลิ่นของเลือดเก่าที่ยังคงไม่หายไปวุฒิไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นจากไหนแต่เขารู้ว่ามันคือกลิ่น ที่ทำให้เขาใจหาย เขาไม่กล้าที่จะมองอีกเพราะมันเหมือนว่า หากเขาหันไปอีกครั้งเขาจะเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เขาพึมพำกับตัวเองพยายามปลอบใจตัวเองว่าแค่จินตนาการจากความเหนื่อยล้าและความกังวลเท่านั้น แต่เสียงนั้นเสียงลมหายใจเบาๆที่เหมือนจะมาจากเบาะ หลังยังคงดังก้องในหูของเขา เขาเร่งเครื่องเพื่อพยายามขับหนีจากความรู้สึกนี้แต่ยิ่งขับไปเสียงนั้นกลับยิ่งชัดเจนขึ้นเสียงหายใจหนักขึ้นเหมือนกับว่าใครบางคนกำลังนั่งอยู่ในรถกับเขา พอมองเข้าไปในกระจกมองหลังอีกครั้งวุฒเห็นเพียงเงาร่างที่สั่นไหวเล็กน้อยในเบาะหลังจนเขาต้องหันไปมองแต่สิ่งที่เขาเห็นกลับเป็นเพียงแค่ความว่างเปล่าไม่มีใครนั่งอยู่เลย มันต้องมีอะไรผิดปกติเขาเริ่มพูดออกมาเสียงดัง ทันใดนั้นเบาะหลังที่ยุบลงกลับยกตัวขึ้นเหมือนเดิมราวกับไม่มีใครนั่งอยู่ที่นั่นเลย วุฒขับรถไปเงียบๆตลอดช่วงที่เหลือของเส้นทางแต่ทุกครั้งที่เขาเปิดกระจกหรือมองไปยังเงาสะท้อน ในกระจกข้างๆเขาจะเห็นเงาคนเดินอยู่ข้างถนนเสมอร่างที่เหมือนจะเคลื่อนไหวตามทิศทางที่เขาขับ เขาพยายามลืมมันไปจนกระทั่งเขาเห็นป้ายที่บ่งบอกว่าเขากำลังใกล้ถึงทางแยกแล้ว แต่ในใจเขารู้ดีว่าความกลัวที่เขารู้สึกมาตลอดระยะทางนี้ยังไม่จบลงง่าย ฮ่าฮ่า บางสิ่งยังคงติดตามเขามาและมันก็ยังคงไม่ยอมปล่อยเขาไป ทันทีที่เขาขับไปถึงทางแยกนั้นไฟหน้ารถของเขากระพริบเพียงครั้งเดียวแล้วก็หยุดดับไปทั้งคัน วุฒตกใจและเบรกทันทีเขาลงจากรถและตรวจสอบเครื่องยนต์แต่มันก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ไม่ไม่ใช่ตอนนี้เขาเงยหน้าขึ้นมองทางข้างหน้า และในเงามืดนั้นเขาเห็นร่างของคนคนหนึ่งยืนอยู่กลางถนน เขายืนขาแข็งอยู่ที่นั้นมองไม่เห็นใบหน้าของคนนั้นแม้จะพยายามเพ่งสายตาแต่สิ่งที่เขาเห็นมีเพียงแค่เงาผู้คนที่เหมือนจะกำลังเดินอยู่บนถนนข้างหน้า การเดินทางกลับบ้านครั้งนี้ของเขากำลังจะกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ วุฒรีบกลับขึ้นรถโดยไม่คิดจะมองไปยังร่างที่ยืนอยู่กลางถนนอีก เขากำลังรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างและความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งจับต้องได้ในอากาศเขารีบสตาร์ทรถและเหยียบคันเร่งจนสุดพยายามขับออกจากจุดที่เขาคิดว่าเขาคงไม่ควรอยู่ที่นั่นอีก แสงไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้าอย่างเร็วแต่เมื่อมองไปในกระจกข้างรถก็ไม่สามารถขับไปข้างหน้าได้เร็วพอที่จะหนีจากสิ่งที่มันตามมาได้ วุฒรู้สึกได้ถึงความไม่ปกติที่เกิดขึ้นตอนนี้เสียงเบรกของเขาในขณะขับไม่ได้เกิดจากการที่เขาเบรกเบาๆหรือการหยุด ที่ปกติแต่มันเหมือนเสียงเบรกที่บิดเบี้ยวเสียงที่ไม่ควรได้ยิน จากการขับรถที่เหมือนจะออกจากการควบคุม เขาหันไปมองกระจกหลังอีกครั้งและทันใดนั้น ก็ได้เห็นสิ่งที่เขาคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้น เบาะหลังของเขามันยุบลงไปอีกครั้ง เขารีบหันไปข้างหน้าแต่ในคราวนี้เสียงที่เขาได้ยินกลับเป็นเสียงของการลากกระเป๋าเสียงฝีเท้าที่กึกก้องอยู่ข้าง หลังเหมือนใครบางคนกำลังเดินเข้ามาใกล้เขาในขณะนี้ เขาลองใช้มือจับพวงมาลัยให้แน่นขึ้นแต่ทว่ามือของเขากลับเย็นชาดังที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน และในขณะที่เขาเริ่มหวั่นใจและพยายามคุมสติให้ดีเขาก็เห็นสิ่งที่ทำให้เขาหัวใจแทบหยุดเต้น เงาร่างข้างหลังเบาะมันขยับขึ้น เสียงฝีเท้าที่ยังดังมากขึ้นทุกขณะพอเขาเหลือบไปมองทางกระจกข้างอีกครั้งเขาเห็นมัน ร่างหนึ่งยืนอยู่เบาะหลัง เขาหลับตาแน่นและค่อยๆปิดตาไว้แน่นจนร่างของเขาตกลงไปข้างหน้า นั่นคือเมื่อเขาหันไปมองอีกครั้งและเงาร่างนั้น ก็ยังคงยืนอยู่ตรงเบาะหลังเหมือนกำลังนั่งข้างเขา เขารีบเหยียบคันเร่งจนสุดและตัดสินใจไม่มองกลับไปอีกแม้ว่าร่างนั้นจะยังคงยืนอยู่ในมุมมืดของเบาะหลังข้างเขาวุฒได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆที่เหมือนจะมาจากด้านหลังของเขาเป็นเสียงที่เขาคุ้นเคยมากเกินไป เป็นเสียงหัวเราะที่เหมือนจะมาจากคนที่เขาเคยรู้จักแม่ของเขา แม่ที่เสียชีวิตไปนานแล้วในอุบัติเหตุเดียวกันกับที่เกิดขึ้นบนเส้นทางนี้ วุฒขับไปจนถึงปลายทางที่แยกถนนเขาไม่กล้าที่จะมองอะไรข้างหน้าจึงตัดสินใจหักพวงมาลัยแล้วเลี้ยวเข้าไปในทางที่ไม่ได้เตรียมไว้ เสียงหัวเราะนั้นยังคงติดอยู่ในหูของเขาในขณะที่เขาขับออกไปท่ามกลางความมืด และความเงียบสงัดที่ครอบงำท้องถนน และสิ่งที่เขาพบต่อจากนั้น เขาไม่อาจเล่าให้ใครฟังได้ วุฒรู้สึกได้ถึงความเหนื่อยล้าที่สะสมมาในระหว่างการเดินทางเขารู้สึกเหมือนกำลังหลุดออกจากโลกที่คุ้นเคยเหมือนว่ามีบางสิ่ง ดึงเขาให้หลุดออกจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารู้จักแม้แต่ความคิดของตัวเองยังเริ่มไม่ชัดเจนเหมือนเดิม หลังจากที่เขาหลีกเลี่ยงการมองย้อนกลับไปที่เบาะหลังเขาก็เริ่มสงสัยว่าบางสิ่งกำลังพยายามนำทางเขาไปสู่ที่แห่งหนึ่งบางสิ่งที่ไม่สามารถหลบหลีกได้ ยังไงก็ต้องถึงบ้านบ้านเขาพึมพำกับตัวเองขับไปเรื่อยๆตามถนนที่ยังคงไร้แสงไฟ จากการไฟฟ้าเสียงลมหายใจที่เหมือนจะดังออกมาจากภายในตัวเขาเองยิ่งทำให้เขารู้สึกท้อแท้และหวาดกลัวไปพร้อมกัน พอเขาขับมาถึงทางโค้งสุดท้ายเสียงเบรกที่ดังออกจากระบบรถก็ทำให้เขาเกือบจะเสียการควบคุมรถจนเกือบพุ่งตกลงข้างทาง แต่ในที่สุดเขาก็สามารถเบรกได้ทันและรถหยุดได้ทันเวลา เขาหันมองไปที่หน้าต่างรถใจของเขาหยุดเต้นเมื่อเห็นแสงไฟจากรถในกระจกข้างๆว่าเป็นเงาผู้หญิง ที่ยืนอยู่ข้างๆรถอย่างชัดเจน ไม่ใช่เงาของผู้คนที่เขาคุ้นเคยไม่ใช่แม่หรือใครในครอบครัว มันคือผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นหน้ามันเป็นแค่ร่างเงาที่ยืนอยู่กลางถนนในระยะที่ใกล้มาก เธอมีเส้นผมยาวดำมืดและชุดสีขาวที่ปลิวไปตามลมที่พัดเบาๆแต่ร่างนั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิม วุฒกัดฟันแน่นเขาพยายามจะเหยียบคันเร่งเพื่อหนีจากสิ่งนี้แต่มือของเขากลับสั่นจนไม่สามารถจับพวงมาลัยได้แน่น เขาเห็นเธอก้าวไปข้างหน้าสายตาของเธอที่เขามองไม่เห็นแต่เขาก็รู้ว่าเธอกำลังจ้องมาที่เขา ความรู้สึกของเวลาหยุดลงในขณะนั้นวุฒขับรถไม่ไหวมือของเขาสั่นและเสียงหัวใจที่เต้นเร็วมากขึ้น ตามความกลัวที่เขารู้สึกไปทั่วร่างราวกับเวลานั้นหยุดไปแล้ว ไม่ไม่อย่ามาใกล้เขาพูดออกมาเบาๆแต่กลับไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมา เสียงแผ่วเบาของลมพัดมาอีกครั้งพร้อมกับการเคลื่อนไหวของเธอที่เหมือนจะมาอยู่ตรงหน้ารถวุฒใจ เต้นเร็วเขารู้สึกเหมือนกับว่าทุกการเคลื่อนไหวในร่างกายกำลังถูกจับตามองอยู่ ทันใดนั้นทุกอย่างก็เงียบลงไปหมด รถของเขากระตุกเบาๆทันทีที่เขาหันไปมองหน้ารถของตัวเอง และในตอนนั้น เองที่เขาเห็นได้ชัดว่าเส้นทางที่เขากำลังขับอยู่กลายเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีอยู่ในแผนที่ ถนนที่เขาคุ้นเคยทุกอย่างกลับหายไปเส้นทางที่เขารู้จักกลับหายไปจากการมองเห็นของเขา เขาหันไปมองข้างทางและเห็นเพียงท้องฟ้าที่ยังไม่มืด และร่างของผู้หญิงยังคงยืนอยู่ตรงนั้นท่ามกลางแสงสีเทาที่เริ่มเข้าครอบงำวุฒรู้สึกได้ว่าเส้นทางที่เขากำลังขับไปไม่ได้เชื่อมโยงกับโลกปัจจุบันอีกต่อไปถ้าเขายังอยู่บนถนนเส้นนี้เขาอาจจะไม่มีวันออกไปได้ ร่างของผู้หญิงค่อยๆหันมองไปที่เขามันเป็นการมองที่ไม่มีสีหน้าใดๆไม่มีท่าทางอะไรกระตุ้นให้เขากลัวมากขึ้น แต่ทำไมมันถึงทำให้เขารู้สึกเหมือนโดนดึงออกจากความเป็นจริง สิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดก็คือเมื่อเขาหันไปมองที่หน้ารถอีกครั้งเส้นทางนั้นกลับหายไป ไม่เหลือแม้แต่เงาของถนนที่เขาคุ้นเคย และแล้วเขาก็เริ่มเข้าใจว่าไม่มีทางกลับไปได้อีกแล้ว ในที่สุดวุฒก็พบว่าเขากำลังติดอยู่ในโลกที่ไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้